คู่นี้นอกเรื่องเป็นพี่น้องกันครับในเรื่องลิเมไม่ถูกไอชมึงตายอเล็วจริงโอตายซะมั้งเอ้ยไอช่อขาดขวากูอีกแล้ววันนี้แหละเงอกูตายไม่เคิร่งมาเ้าเลยไปแล้วแล้วปาต่อสู้เกิดขึน วากองมารู up, e ้ต oh. ัวน oh. um. uh. ีคร be sure. ับถึงส ah ู้ไปก็คงไม่ชนะมุดตีได้เลยนะ่เกนัลเว้ยเมุดนดเลยมุดมุดเด้ออือโอ้โหไิดจะไปเกิดใหม่ง้าติดใครเนี่ยอ่ะกูอยู่กับมึงกูก็เฮ้าติดมึงติดพี่บิ๊กฟาว้ก่อน ตอดขาดแลยลูก